วันนี้ค่ะจะพาไปเกาะติดสถานการณ์เหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนเลยค่ะ หลังจาก คนร้ายนะคะได้มีการประทะกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้รับบาดเจ็บ ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธีรุตสุภาวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ค่ะปะทะกับสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 จำนวน 1 ราย คือจ่าสิบตรีอมรินทร์หนูโงนอายุ 33 ปี ได้รับบาดเจ็บกระสุนปืนค่ะไปโดนหมวกที่ศีรษะด้านขวาจนล้มศีรษะกระแทกพื้นและมีแผลถูกยิงที่บริเวณศีรษะด้านขวาค่ะซึ่งขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บก็อยู่ในช่วงของการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยะลาณหอผู้ป่วยศัลยกรรมประสาทอาการค่ะผู้ป่วยรู้สึกตัวดีแต่ยังคงอยู่ภายใต้ความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดซึ่งการได้รับดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่จ่าสิบตำรวจอมรินทร์หนูโงนรวมถึงครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เวลาประมาณ 13 นาฬิกาในขณะที่เจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังเข้าติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งหลังรับแจ้งจากแหล่งข่าวนะคะว่ามีผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบริเวณดังกล่าวโดยคนร้ายก็มีการใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเปิดทางหลบหนี จึงได้เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นค่ะเลยเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ2นายประกอบด้วย10ตำรวจเอกนำโชคสุวรรณและจ่าสิบตรีอมรินทร์หนูโงนค่ะ